บทที่ 7 วิธีสมัครแพ็กเกจ Plus ของ ChatGPT สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เราจะมาสอนกันแบบ step by step เลยว่า ถ้าเราตัดสินใจอยากสมัคร ChatGPT Plus แล้วจะต้องทำอย่างไร บอกเลยค่ะว่าไม่ยาก ทำตามได้ทันที แม้คุณจะไม่เคยสมัครบริการออนไลน์มาก่อน ก่อนอื่นเตรียมความพร้อมก่อนสมัคร ก่อนเริ่มสมัครขอให้เช็คให้เรียบร้อยก่อนว่า 1. คุณมีบัญชี ChatGPT แล้วหรือยัง ซึ่งทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วตามที่ผู้สอนสอนเปิดบัญชีกันมาในบทก่อนหน้านี้ 2. มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ที่สามารถจ่ายเงินต่างประเทศได้ ChatGPT จะเรียกเก็บค่าบริการสำหรับแพ็กเกจ Plus ปัจจุบันอยู่ที่เดือนละ 20 US ซึ่งราคานี้จะยังไม่รวม VAT นะคะสำหรับบัตรเครดิตหรือเดบิตของผู้เรียน ให้ตรวจสอบให้พร้อมว่าสามารถชำระเงินสกุลต่างประเทศได้หรือไม่ แต่โดยทั่วไปจะสามารถชำระได้อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าทำรายการชำระแล้วเกิดติดขัด ไม่สามารถชำระได้ ผู้เรียนสามารถประสานงานไปที่ธนาคารที่ออกบัตร เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในส่วนนี้ผู้สอนจะสอนวิธีการสมัคร Plus และวิธีใส่ข้อมูลบัตรเพื่อชำระเงินค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีบัตรเครดิตไม่ต้องกังวลนะคะ ในบทถัดไปเราจะสอนวิธีการสมัครบัตร TrueMove Mastercard ง่ายๆ เพื่อใช้จ่ายได้แทนบัตรเครดิต ในวงเงินที่คุณกำหนดเองได้ มาดูขั้นตอนการสมัคร ChatGPT Plus กันค่ะ ที่หน้าจอของ ChatGPT จะมีส่วนที่สามารถคลิกเพื่อสมัคร Plus หรืออัปเกรดบริการได้ จุดแรกด้านบนนะคะ คลิกลงมาจะมีคำว่า อัปเกรด ChatGPT Plus จุดที่ 2 ก็จะอยู่ด้านล่างซ้าย จะมีคำว่าอัปเกรดบริการนะคะ แต่ตรงนี้ผู้สอนอยากแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันตรงโปรไฟล์เมนูค่ะ ก็คือตรงรูปโปรไฟล์เมนูของเรานะคะ คลิก แล้วเลือกคำว่าอัปเกรดบริการค่ะ กดตรงนี้นะคะ ChatGPT ก็จะมาสู่หน้าอัปเกรดบริการของคุณ ตรงนี้แพ็กเกจที่เราใช้อยู่คือฟรีนะคะ ตรงนี้ ส่วนที่ 2 ที่จะให้สมัครก็คือตัว Plus นะคะ จะมีค่าบริการรายเดือนอยู่ที่ 20 US ตรงนี้นะคะ วิธีสมัครกดตรงปุ่มสีเขียวที่เขียนว่ารับ Plus ค่ะ ระบบก็จะพามาสู่หน้าขั้นตอนการชำระเงินนะคะ มาตรวจสอบฝั่งซ้ายนะคะ ค่าสมัคร ChatGPT Plus ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้จะเป็น 21.40 US นั่นหมายความว่าราคานี้เป็นราคาที่รวม VAT แล้วนะคะ ก็คือราคาที่แจ้งเมื่อสักครู่ก็คือ 20 US VAT อยู่ที่ 1.40 US รวมกันจะเป็น 21.40 US นี่คือมูลค่าที่จะถูกหักจากบัตรเครดิตนะคะ ฝั่งขวาจะใส่รายละเอียดการชำระเงิน ตรงนี้จะคืออีเมลที่เราผูกกับบัญชี Google ที่เราใช้สมัครงานอยู่ ข้อมูลจะถูกแจ้งไปที่อีเมลนี้นะคะ มาดูส่วนข้างล่างวิธีการชำระเงิน ตรงนี้ให้ใส่ข้อมูลบัตรเครดิตนะคะ เลข 16 หลักของบัตรเครดิต เดือนและปีที่หมดอายุ และตรงนี้คือ CVC ที่อยู่ท้ายบัตรนะคะ ส่วนของชื่อเจ้าของบัตรให้เป็นชื่อเดียวกับที่ระบุบนบัตรนะคะ ที่อยู่ในการเรียกเก็บเงินก็คือที่อยู่ของผู้เรียนที่อยู่ปัจจุบัน กรอกรายละเอียดตามนี้ให้ครบนะคะ ที่อยู่ในการเรียกเก็บเงินสามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ที่เขียนว่าบันทึกข้อมูลของฉันอย่างปลอดภัยเพื่อการชำระเงินในคลิกเดียว ความหมายก็คือว่าระบบเขาจะบันทึกข้อมูลการชำระเงินหรือข้อมูลบัตรเครดิตนี้ เพื่อในครั้งต่อไปจะสามารถตัดชำระได้ทันที ในส่วนตรงนี้จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวของผู้สอนจะไม่ค่อยได้ติ๊กค่ะ ส่วนต่อมาตรงคำว่าฉันซื้อในนามธุรกิจ หมายความว่าถ้าเราติ๊กถูกเนี่ย เขาจะให้เรากรอกชื่อบริษัทนิติบุคคลกับเลขที่นิติบุคคล และส่วนต่อมาด้านล่างสุด หมายความว่าเป็นเงื่อนไขการสมัครนะคะ ก็จะมีรายละเอียดว่าเงื่อนไขการใช้งาน และก็การยกเลิกบริการได้ทุกเมื่อ เมื่อคุณกดอ่านแล้วก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้ ตรงนี้ไม่ติ๊กถูกไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ติ๊กถูกเหมือนกับยังไม่ยอมรับเงื่อนไข อันนี้บังคับต้องติ๊กถูกนะคะ ทบทวนนะคะ ใส่ข้อมูลบัตรเครดิต เลขบัตรเครดิต เดือนปีของบัตรที่หมดอายุ เลขหลังบัตร ชื่อเจ้าของบัตร ชื่อต้องตรงกับหน้าบัตรเครดิตนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันของผู้เรียนสามารถใส่เป็นภาษาไทยได้ ตรงส่วนนี้เป็นการบันทึกข้อมูลบัตรเพื่อเก็บไว้ใช้จ่ายในครั้งต่อไป ตรงนี้ไม่บังคับนะคะ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ ถ้าส่วนตัวผู้สอนคือไม่ติ๊กค่ะ ในส่วนนี้คือกรณีที่ผู้เรียนต้องการสั่งซื้อในนามนิติบุคคล ให้ติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วใส่ชื่อของบริษัท และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของบริษัทค่ะ นี่คือส่วนสุดท้ายก็คือยินยอมยอมรับเงื่อนไขการสมัครนะคะ พอติ๊กตรงนี้เสร็จใส่ข้อมูลทุกอย่างครบหมดแล้ว กดสมัครใช้งานค่ะ ก็จะเรียบร้อย ทีนี้ผู้เรียนอาจจะมีคำถามว่า ถ้าสมัครไปแล้วต้องการยกเลิกการใช้งานจะทำอย่างไร มาอ่านวิธีการยกเลิกการใช้งานนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการยกเลิกการสมัครสมาชิก หมายความว่าเมื่อผู้สมัครสมัคร ChatGPT Plus ไปแล้ว แล้วในเดือนถัดไปต้องการยกเลิกการสมัคร ให้เข้าสู่ระบบ ChatGPT แล้วคลิกไปที่ไอคอนโปรไฟล์ของคุณ ตรงการตั้งค่านะคะ เลือกตรงสมัครสมาชิก แล้วเขาจะมีคำว่ายกเลิกการสมัครสมาชิก เดี๋ยวผู้สอนเปิดให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน หมายความว่าหลังจากที่ผู้เรียนสมัครเป็น Plus แล้วเนี่ยเราต้องการยกเลิก ให้เข้ามาที่เมนูโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เมื่อผู้เรียนสมัครเป็นสมาชิก อัปเกรดเป็น Plus แล้ว จะมีปุ่มหนึ่งชื่อว่า My Plan หรือโปรแกรมสมาชิกของสมาชิกนะคะ จะอยู่ในแท็บเมนูตรงนี้ ซึ่งสามารถมากดยกเลิกการสมัครสมาชิกได้ตรงนี้ค่ะ มีเงื่อนไขอยู่ว่าสำหรับผู้สมัคร Plus แล้ว และต้องการยกเลิกการสมัครเป็นสมาชิก Plus ในเดือนถัดไป ต้องยกเลิกอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ก่อนวันเรียกเก็บเงินครั้งต่อไปนะคะ ถึงจะป้องกันไม่ให้ระบบตัดเงินอัตโนมัติ ในการเรียกเก็บเงินในแต่ละเดือนค่ะ แต่ถ้าสมัครในรอบแรกนี้แล้วจะขอคืนเงินไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นการสมัครเดือนแรก อันนี้จะเป็นเงื่อนไขของเดือนถัดไปค่ะ ถ้ารู้สึกว่าใช้ในเดือนแรกแล้ว เดือนถัดไปไม่อยากใช้ Plus ต่อ ก็ให้ยกเลิกอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ก่อนวันเรียกเก็บเงินครั้งต่อไปค่ะ ตรงนี้หลังจากทำการสมัคร และระบบสามารถตัดเงินในบัตรเครดิตได้เรียบร้อยแล้ว บัญชีของผู้ใช้ก็จะเป็น Plus เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรรู้หลังสมัคร ระบบจะเรียกเก็บเงินอัตโนมัติทุกเดือนนะคะ ถ้าอยากยกเลิกเมื่อไหร่ ให้ไปที่เมนูโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ผู้สมัครสมัครเป็น Plus แล้วจะมีเมนูคำว่า My Plan หรือแพ็กเกจของฉัน ให้เข้าไปยกเลิกที่เมนูนั้นนะคะ การสมัคร ChatGPT Plus ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด ถ้าเรามีบัตรที่ใช้งานได้ก็สมัครภายในไม่กี่นาทีค่ะ แต่ถ้ากรณีที่คุณไม่มีบัตรเครดิตหรือเดบิตใช้งาน ในบทต่อไปเราจะมาสอนวิธีการสมัคร TrueMove Mastercard เพื่อใช้แทนบัตรเครดิตในการชำระเงินให้กับ ChatGPT ได้ค่ะ พบกันในบทถัดไป